นี่ก็เป็น ขบวน สินค้าพัสดุห่อส่งด่วนนะครับที่986นะครับ หลีกกับขบวน255นะครับ ที่สถานีหนองไม้เหลืองนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับบริเวณสถานีหนองไม้เหลือง เราไปชมตัวอาคารกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ อาคารหลังใหม่หนองไม้เหลืองนะครับ แล้วก็ชานชาลานะครับยัง เพิ่งจะเป็นเตาหม้อนะครับ นี่ก็ขบวนสินค้า986นะครับวันนี้พ่วงตู้บพหนะครับมาด้วยนะครับ นี่นะครับตู้บพหนะครับ นี่ก็เป็นย่านของสถานีหนองไม้เหลืองนะครับสะพาน ยกระดับข้ามทางรถไฟก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ทางคู่ก็เสร็จแล้วนะครับ ช่วงสถานีหนองไม้เหลืองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ